รู้สึกเราแบบ
ไม่อยากสัมภาษณ์เลย คือ <laughs> ขอพยายามพูดเสียงดัง คือมันตื่นมามันก็เหมือนแบบ มันยังไม่ใช่เรื่องจริงเลย มาเมื่อเช้าไป ทำรายการ ก็ เรื่องประเด็นของมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูด เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ ใหม่ ไม่อาจจะไม่ใหม่หรอกแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันอันตรายขนาดไหนอะไรเงี้ย มันเหมือนฝันตั้งแต่ตอนที่อ๋อมเป็นแล้ว คือทำไมเพื่อนเราโชคร้ายจังอะไรเงี้ย จนวันหนึ่งมันผ่านกระบวนการการรักษามาเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้กันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็ ต้องบอกจริงๆว่า มันมีความหวัง มันมีความหวังและพวกเราก็อยู่ด้วยความหวัง ตัวอ๋อมเองก็อยู่ด้วยความหวัง ซึ่งความหวังที่อ๋อมมีอ่ะ ผมอายุ 40 แล้วอ่ะ แต่ผมยังไม่เจอใครมีความหวังในการมีชีวิตอยู่ ขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
วันที่ผมไปพบเพื่อนอ่ะ คือผมพูดตรงๆวันที่ผมไปพบเพื่อนครั้งแรก เมื่อตอนผ่าตัดรอบแรกเสร็จนะครับ ผมเตรียมใจไว้ว่าแบบ โอ้สภาพมันจะต้องเป็นยังไงคิดไว้ในหัวเยอะมาก แต่ปรากฏภาพที่ผมเห็นคือผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่า เขาอาจจะดูโทรมไปหน่อย
ค่ะ
แล้ว แต่เขามีแต่รอยยิ้มอ่ะ มีแต่รอยยิ้มที่อยากมีชีวิตอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราอ่ะหวัง ไม่หวังคือคิดเลยแหละ ว่ายังไงอ่ะ ผ่านไปด้วยดีแน่นอน
อืม
จนกระทั่งมันมาถึงวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
มันก็เลย อย่างที่บอกมันก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยมันยังไม่จริงอ่ะ
อืม
แล้วพอมันคิดอย่างเงี้ย มันก็มาคิดถึงความเป็นจริงว่าวันนี้เราต้องมางานศพเพื่อน
ค่ะ
มันก็เลย เสียใจ
คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อ๋อมจะมี กำลังใจดีมากอย่างที่บอกทุกคนจะบอกว่าอ๋อมสู้มาก
โหสุด สุดสุดครับ คือผมว่าใครไม่เห็นไม่มีทางรู้เลยว่าแบบ กำลังใจในความหมายของผมของกำลังใจในการชีวิตอยู่ของอ๋อมอ่ะมันเยอะขนาดไหนอ่ะมันต้องสัมผัสจริงๆอ่ะ
ค่ะ
คือ อ๋อมเป็นคนสนุกอ๋อมเป็นคนชอบ
ค่ะ
adventure อ๋อมเป็นคนชอบ activity เยอะๆแต่วันนั้นอ่ะเขาทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างอ่ะ เขาได้แต่อยู่กับบ้านกับโรงพยาบาลสองที่ แต่อย่างที่ผมบอกไปเขามีแต่รอยยิ้มอ่ะเขามีแต่คำว่า เชน โคตรเจ็บเลยอ่ะ แต่มันแบบ แต่กูสู้เว้ย ในรอยยิ้มอ่ะเขาพูดคำว่า กูไม่อยากตายว่ะเชน มันก็เลยทำให้เห็นว่ามันกำลังใจมันสูงแล้วที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินเสมอนะว่าโรคมะเร็งมันสามารถหายได้ด้วยกำลังใจ
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเพื่อนผมต้องรอดอะ
อืม
แต่ว่าแบบ โลกมันก็ใจร้ายแบบนี้
ในวันที่เพื่อนเรากำลังต่อสู้กับโรคเนี้ยค่ะเราได้ให้กำลังใจหรือมากเวลาเจอกันเราพูดคุยกันหรือทำอะไรร่วมกันบ้างไหมคะ
คือมันก็มี ผมเป็นการให้กำลังใจที่ลำบากมากเลยเพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าเขาเจ็บขนาดไหนเขาได้แต่พูดว่าเขาเจ็บมาก มันก็เลยแบบเฮ้ยมึงต้องสู้นะ หายกลับมาทำงานกลับมาสนุกกันใหม่อาจจะใช้ชีวิตได้ไม่โลดโผนเท่าเดิมแต่ด้วยอายุของพวกเรามันก็คงโลดโผนขนาดนั้นไม่ไหวละแต่กลับมามีชีวิตปกติทำงานมาหา
ค่ะ ค่ะ
สร้างผลงานดีๆให้กับแฟนละครแค่นั้นผมว่ามันก็มีความสุขแล้วมันก็เป็นคำให้กำลังใจในรูปแบบนั้น แต่ที่มันแบบผมเสียใจมากๆก็คือ เมื่อไม่กี่วันก่อนที่เขาจะไปอ่ะ แพรภรรยาผม เพิ่งบอกว่าอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่า โทรหาอ๋อมยัง
อืม
ผมก็แบบ เดี๋ยวโทรแต่ตอนนั้นน่ะมันขับรถอยู่แล้วมันก็เหมือนแบบกำลังคิดงานอยู่มันก็เลยไม่ได้โทร
ค่ะ
มันก็เลยโคตรเสียใจเลย น่าจะ ไม่น่าเดี่ยวเลยว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ ผ่านไปแล้ววันนี้ก็ได้มาบอกเพื่อนแล้วว่าแบบกูสัญญากูจะมาทุกวันที่กูมาได้
แสดงว่าเราก็ติดใจกับสิ่งนั้นของเราเหมือนกันใช่ไหมว่าเราน่าจะโทรหาเพื่อนนะอย่างน้อยได้ยินเสียงแน่นอนตอนนั้น
คือมัน ใช่ครับใช่ครับอย่างน้อย ก็ได้คุยได้พูดคุยกันแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้อะมันก็ผ่านไปแล้วครับ
คิดว่าอ๋อมน่าจะมีห่วงอะไรอีกไหมคะอย่างครอบครัวอย่าง
ผมว่าอ๋อมไม่ห่วงอะไรไม่มีผมว่าอ๋อมไม่มีห่วงครับเพราะว่าอ๋อมทำหน้าที่ของตัวเองในการดูแลครอบครัวผมเชื่อมั่นเต็มๆเลย
ภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากล่าสุดที่ได้คุยกันว่าอ๋อมทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลน้อง แล้วสิ่งที่เขาสร้างเอาไว้อะ ผมเชื่อมั่นว่ามันสามารถดูแลครอบครัวได้อีกยาว
อืม
วันนี้ ผมไม่อยากให้เพื่อนห่วงอะไรเลยสักอย่างเดียว แล้ว ถ้าอ๋อมมองลงมา วันนี้ ผมว่าเขาน่าจะยิ้ม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาชอบพูดเสมอเลยว่า พวกมึงรำคาญกู เพราะเขาเป็นคน อาจจะดูเงียบๆมีมุมส่วนตัวสูงเลย
ค่ะ
แต่เวลาเขาอยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาจริงๆอะไรเงี้ยเขาพูดมากมากเลย เขาพูดแบบพูดไม่หยุดเลยพูดได้ทั้งคืนเลย
อ่า
ต้องบอกตรงพูดบางทีจนถึง6 โมงเช้ายังพูดอยู่เลย แล้วพวกผมก็จะแบบอะไรอะไรอะไรเงี้ย เขาก็จะชอบพูดเสมอเลยเจอกันว่าพวกมึงรำคาญกูใช่ปะ พวกมึงไม่รักกูใช่ปะ วันนี้ถ้าเขามองลงมาเขาเห็นแล้ว ไม่ใช่แค่พวกผมที่รักเขามากๆ จาก3 วัน 4 วัน 3 วันที่ผ่านมาเขาจะเห็นเลยว่าแบบ คนรักมึงโคตรเยอะเลยอ๋อม ดีใจ ที่ได้เห็น คนรักมึงเยอะขนาดนี้กูว่ามึงดีใจ
พี่เชนค่ะเห็น
ในตอนที่อ๋อมรักษาตัวเขามีความหวังตลอดเวลาว่าเขาจะหายจริงๆได้คุยกันไปถึงขั้นว่าถ้าเกิดหลังจากที่หายแล้วอ๋อมมีเป้าหมายชีวิตหรือมีอะไรที่อยากจะทำหลังจากที่ตัวเองหายไหม
ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นครับแต่พูดแค่ว่าสิ่งที่ผมได้ยินจากอ๋อมคือ อ๋อมเขาห่วงเรื่องงาน เขาห่วงเรื่องงานเขา ต่อให้เขาจะสร้างทุกอย่างมาสมบัติมีหรือสร้างบ้านให้พ่อให้แม่แล้วก็ตามแต่ว่าเขาก็ห่วงว่าแบบกลับมาคนจะยังรักเขาอยู่ไหม ผมได้ถ่ายภาพกับเพื่อน แต่ก็ไม่ได้แบบโพสต์ไม่ได้อะไรเพราะว่าไม่อยากให้ใครเห็นเขาในสภาพที่เขาโทรมเขากลัวว่าเดี๋ยวโทรมแล้วจะไม่มีใครจ้างเขา ผมว่าอ๋อมห่วงแค่งานเขาอยาก อาชีพอ๋อมคือนักแสดง
ค่ะ
อ๋อมชอบอยู่ในกองถ่ายละครชอบเล่นละครชอบอยู่กับ ทีมงานชอบอยู่กับผู้กำกับชอบอยู่กับเพื่อนนักแสดง เขาอยากกลับมาเล่นละคร
เห็นว่าเขาเวลาเขาอยู่กับเพื่อนๆเขาชอบถามเพื่อนๆว่ารักเขาไหมทำไมเขาถึงชอบถาม อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึง
มันเป็นคนขี้น้อยใจครับ มันเป็นคนขี้น้อยใจ แซวนิดแซวหน่อยก็น้อยใจ
อืม
มันก็เลยจะชอบถามว่าแบบ มึงรักกูเปล่า แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมันเป็นคนขี้น้อยใจมันเหมือนเป็นการแซวกันเล่น
อ่า
มากกว่า
แล้วอยากบอกอะไรเขาหน่อยไหมคะเพื่อนรักแหละ
อยู่ต่อหน้าเคยบอกรักเพื่อนคนนี้ไหม
อืม
เวลาที่เขาถาม
จำได้ว่า เคย ก็เคยตอนที่มันถามเนี่ยแหละมึงรักกูป่ะบอกเออกูรักมึง คือ ก็รักมันจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ไม่อยากให้มัน ไปเร็วขนาดนี้ น่าจะอยู่ มีเวลาร่วมกัน อีกหน่อยก็ยังดีแต่ไม่เป็นไรวันนี้คือ
ค่ะ
ขอให้เพื่อนแบบ ขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วก็ คอยมองลงมาแล้วกันชีวิตเราก็โตตั้งแต่เข้าวงการ ผ่านทุกข์ผ่านสุขสนุกสนานกันมาแบบเรียกว่าเต็มที่แล้ววันนี้ต่างคนต่างมีชีวิตแต่ทุกคนคำว่าเพื่อนก็คือเพื่อน
ค่ะ
ยังไง ก็รักมันมากๆครับแล้วพยายามจะมาหามัน ทุกวัน พยายามจะคิดถึงตลอด
คือคนรักอ๋อมเยอะมากที่เราเห็นมา4 วันตลอดเวลาที่ผ่านมาความรักที่คนมีให้อ๋อมส่งผ่านมาถึงครอบครัวด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องสาวภรรยา
นั่นคือเรื่องน่ายินดีมากๆครับที่พ่อกับแม่แล้วก็
เราในฐานะเพื่อน
ทั้งภรรยาอ๋อมดาเรียแล้วก็น้องสาว วันนี้เขาได้เห็นแล้วว่าแบบ เฮ้ยคนรักอ๋อมเยอะมากๆมากๆแบบมากจริงๆครับผมว่านั่นก็คือสิ่งที่ยังทำให้เขายิ้มได้ว่าแบบ
ค่ะ
ลูกเขาน่ารักขนาดไหน
อืม ยัง
อย่างเห็นล่าสุดพี่ชัยเองก็ได้ไปทานข้าวกับพี่กันก็ได้มีการโพสต์ถึงพี่อ๋อมเหมือนกัน
คือผมกับกันเนี่ยหรือแม้กระทั่งกับอ๋อมอาจจะได้เจอมากกว่ากันด้วยซ้ำเพราะว่ากันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ากันเขางานยุ่งพอสมควรแต่ทุกครั้งที่เราเจอกันมันไม่เหมือนคนโตแล้วมาคุยกัน มันเหมือนเด็กคนหนึ่งที่แบบเพิ่งเข้าวงการอ่ะ แล้วก็มีผู้กำกับคนหนึ่งที่กำกับผมเรื่องแรกในชีวิตก็คือพี่ปามานั่งอยู่ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุยกันมันเหมือนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วที่เรานั่งคุยกัน แล้วเราก็เลยแบบ อยากให้อ๋อมเขาอยู่ ด้วยนะตอนนั้นเราไม่รู้หรอกเขาอยู่ไม่อยู่แต่ว่า เราก็อยากให้เขามานั่งอยู่ข้างๆเราฟังเรื่องที่เราคุยเราคุยเรื่องเขาเราคุยเรื่องสมัยเด็กที่เราพบเจอกันมาอะไรเงี้ย
ฝันถึงอ๋อมบ้างไหมคะ
ผ
3-4 วันมานี้
มไม่ได้เป็นคนมีเซนส์มีอะไรเรื่องพวกนี้แต่ว่าแบบ ทำมีคนถามว่ากลัวไหมมาหา มาได้เลยครับมาได้เลยครับ แต่อย่ามาแบบน่ากลัวขอแค่นั้น
ค่ะ อันนี้บอกไว้ก่อน
ใช่เคาะบอกมันไปแล้ว
โอเค โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะ